สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมิถุน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เป็นการดูดวงวงกว้างนะคะ ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ดังนั้นก็อยากให้ฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงเนาะ โอเค อ่ะ มาดูกันนะคะ มิถุน เดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะ ตัวตนได้สองคทา เหมือนเรากำลังมองหาสิ่งใหม่ที่จะทำนะคะ บางคนก็เริ่มดูในเรื่องของโลกออนไลน์ เนาะ หรือว่า วางแผนหรือดูช่องทางที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ มองการไกลประมาณนี้นะคะ หาหุ้นส่วน partner ก็เป็นไปได้นะคะ ในจังหวะนี้มองเรื่องการขยับขยายแหละ ดูลู่ทางบางคนเริ่มมีการส่งเรซูเม่ได้ด้วยนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง กำลังจะต่อยอดเกี่ยวกับสิ่งที่ทำได้ด้วยนะ แบบเปิดกิจการอะไรบางอย่างเข้ามา support อย่างนี้นะคะ โดดเด่นเกี่ยวกับต่างประเทศเนาะ ออนไลน์นะคะ การงานในเดือนนี้สู้ยิบตานะ หนึ่งดาบ จับให้มั่นนะ มีใจฮึดสู้นะคะ สู้ไม่ถอยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คุณมีใจสู้ ก็ถือว่าดีนะคะ ทีเนี้ยทำอะไรมันก็อาจจะมีคู่แข่งมีอุปสรรคอะไรบ้าง แต่ถ้าใจคุณสู้สักอย่างนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าไม่ใช่อุปสรรคของคุณ โอเค งานช่วงนี้ เป็นยังไงเอ่ย เพื่อนฝูงคนรอบข้างสังคม ดูนิ่งมากเลยนะ ทุกคนนิ่งเฉย ไม่กล้าขยับเนื้อขยับตัวเลยนะ การลงทุนอะไรบางอย่างหยุดชะงักลงนะคะ ไม่กล้าออกตัวแรง เพื่อนฝูงอะไรก็อาจจะดูเงียบๆนิ่งๆหายๆไปนะคะ บางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะนะ สังคมที่อยู่หรือช่วงนี้ไม่ได้ยินข่าวไม่ได้พูดคุยต่างคนต่างนิ่งนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในช่วงเศรษฐกิจหรือสภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้นะคะ งานนะคะ ถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ ที่บ้าน support เป็นอย่างดีนะคะ สามถ้วยละละลานะ ที่บ้านก็อาจจะมีการกินเลี้ยงดูแลเรื่องอาหารการกินอย่างดีนะ คุณแม่เตรียมอาหารไว้ให้อย่างดีเลยนะ หรือในจุดที่อยู่เนี่ยรู้สึกเป็นสุขนะ อาจจะมีงานเลี้ยงฉลองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วย การงานนะคะ ความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย ใช้ sense ของคุณนะในการตัดสินใจ ถ้าคุณแบบว่า ยังนึกไม่ออกหรือยังไม่แน่ใจนะคะ ลองถาม sense คุณดูนะคะ ใช้ใช้ sense คุณเป็นตัวเลือกนะคะ อันนี้ sense สามารถที่จะทำงานได้ดี ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะ ถ้ามันมีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจเนาะ แล้วก็ต่อมาใน ในบางอย่างเองเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อุปสรรคก็คือบางเรื่องเองตอนนี้มันเหมือนแบบเรายังทำอะไรไม่ได้เนาะเหมือนเราต้องรอเรื่องของเวลารอเรื่องจังหวะนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ The Hangman บางทีมันเป็นที่ตัวคุณเอง อาจจะคิดว่า อา อาจจะต้องรอสักก่อนพักก่อนหรือยังไม่กล้ายังไม่คิดที่จะทำก็เป็นไปได้นะคะนี่ก็คืออุปสรรคเนาะบางทีคุณประเมินสถานการณ์แล้วอะว่ามันยังไม่ค่อยน่าลงทุนอะไรหรือคุณจะรอดูอะไรบางอย่างก่อนก็เป็นไปได้นะคะทีนี้ ในส่วนของ การเงินนะคะมาดูกัน ในเรื่องของการเงิน การเงินรายได้ของเดือนนี้นะคะ The Moon มันยังไม่แน่ชัดเนี่ยมันยังคลุมเครือมันยังดูเหมือนไม่ค่อยสบายอกสบายใจนะคะบางคนอาจจะทำงานกลางคืนหรือเปล่าช่วงกลางคืน ค้าขายออนไลน์กลางคืนก็ได้เนาะอืมแต่ในเรื่องของสภาวะการเงินให้ระวังการโดนหลอกโดนโกงนะคะหรือบางทีเราอาจจะจิตตกเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการเงินได้ด้วยเนาะรายรายได้อ่ะรายได้บางคนถ้าเกิดว่าไม่ได้รับเป็น รายได้ไม่ได้เป็นเงินเดือนประจำอย่างเงี้ยนะคะในรายได้เนี่ยอาจจะมีการตกฮวบบ้างนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังการโดนหลอกนะโดนหลอกให้ไปลงทุนหรือ หรือลงทุนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ผลกำไรตามที่ต้องการนะคะในในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะเข้ามาขายฝันให้คุณนะคะให้คุณแบบอยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะแล้วก็คุณอาจจะไปเสียเงินเกี่ยวกับโปรเจกต์เหล่านั้นทิ้งไปได้ด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องการเงินบางทีเราซื้อซื้อของตาม ตามความรู้สึกของเราอะตามสิ่งที่เราอยากได้นะคะตามอารมณ์ feeling ของเราเนี่ยมีแนวโน้มว่าเราจะเสียเงินให้กับเรื่องของอารมณ์ feeling เราเนี่ยเยอะนะคะ ดังนั้นต้อง save save นะคะ มีห้าเหรียญอยู่ตรงนี้คุณคุณค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องเงินนะ อืมเรื่องแบบจะหามาทันไหมรู้สึกขาดแคลนอยู่ในใจเนี่ย บางจังหวะเนี่ยพอเราไปซื้อของตามอารมณ์ feeling เนี่ย แล้วเรารู้ทั้งรู้ว่า รายได้รายจ่ายเรามีจำกัดอะไรยังไงนะคะแต่เราก็ยัง ไปเพลิดเพลิน F นู่น F นี่อะไรประมาณนี้ <laughs> ตาม feeling ของเราเนี่ยหรือตามคำที่เขาโฆษณาเชิญชวนให้เราอยากได้มากอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะทำให้คุณขาดสภาพคล่องได้นะในเดือนนี้ต้องระมัดระวัง ถามถึงโชคลาภเป็นยังไงนะคะโชคลาภ The Chariot จริงๆไม่โดดเด่นเรื่องโชคลาภนะจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการติดต่องานประสานงานการเดินทางนะคะการไปดีลงานการขยันขันแข็งนะคะแต่ถ้าคุณต้องการเสี่ยงโชคนะเสี่ยงจากไหนได้บ้างนะคะเสี่ยงจากทะเบียนรถของคุณนะคะ หรือไฟบินก็ได้นะที่เดินทางนะคะตรงนี้ก็ลองดู หรือบางทีอาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนใหม่ที่แปลกหน้าหรือหรือคนที่ค้าขายอะไรกับเราเนี่ยที่มีเข้ามานะคะ อ่า ทีนี้ยังไงต่อ ในในส่วนของขอวกกลับมานิดหนึ่งเนาะในของคนที่ คนที่รองานใหม่นะคะ มีแนวโน้มว่าอ่าจะมีผู้ใหญ่เนี่ยติดต่องานเข้ามาด้วยเนาะอืมจะมีแบบ เถ้าแก่เนี้ยหรือเปล่านะ คนที่เป็นผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยที่เขาจะแบบ อาอาจจะแบบติดต่องานเข้ามาให้คุณนะคะ มีแนวโน้มแหละ นะคนคนที่รองานใหม่ๆอยู่นะคะ ก็มีโอกาสดีๆที่เข้ามาเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการที่ที่คุณทำในบริษัทของเขาเนี่ยเขาก็มีข่าวดีให้คุณนะ มีเรื่องอะไรใหม่ๆ หรือจังหวะนี้มันเหมือนมีโอกาสอะไรดีๆที่เข้ามาด้วยนะ The Sun นะ เนี่ยบางคนที่มีคนที่ติดต่องานอะไรเข้ามาเนี่ย อันนี้เขาก็จะมีสตุ้งสตังเหมือนกันนะ อืมที่จะอาจจะมาดีลให้คุณไปทำงานด้วยนะคะ ทีนี้แค่เดือนนี้ให้ระวังเรื่องการเงิน การเงิน การเงินที่มันยังผันผวนที่มันยังไม่แน่นอนเนาะ แล้วก็สภาวะอารมณ์ที่เราจะไปซื้อของตามอำเภอใจแล้วมันจะทำให้เราขาดสภาพคล่องนะคะ อ่ะอย่างทีนี้มาที่เรื่องของความรัก ความรักคนโสดเป็นยังไง มีนาคม คนโสด คนโสดมีโอกาสที่มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเราก็เหมือนจะเลือกอยู่พอสมควรนะคะ อยากได้คนที่เหมาะสมกับเรานะคะ ฐานะการเงินหรืออะไรก็ตามนะคะ มีคนให้ความสนใจ มีคนเข้ามาอยู่ใกล้ๆ มาคอเคลียร์กับเราเนี่ย เนาะ แล้วก็มีโอกาสที่คนใหม่ๆเข้ามา เป็นคนที่ popular เป็นคนที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าใช่เลยคนนี้ ห <laughs> รือแบบเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ The Sun มา คนที่ popular มีชื่อเสียงได้ด้วยไหมได้ด้วย หรือคนที่เป็นคนโดดเด่นนะ คนโสด อืม แล้วก็ยังไงดี <laughs> บางทีอาจจะมาไกลถึงต่างประเทศ คุณอาจจะแชทอะไรเยอะหรือเปล่านะ อืม เจ็ดถ้วยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอาจจะแชทอะไรเยอะแยะได้ด้วยนะคะ จากต่างประเทศได้ด้วยไหมก็ได้ด้วยเนาะมีแนวโน้มต่างประเทศได้ด้วย รวมไปถึงถ้าเราอยู่ในประเทศเราไม่ได้แชทไม่ได้อะไรอ่ะ ก็เป็นคนในประเทศเรานี่แหละ เป็นคนละแวกเรานี่แหละนะคะ ทีนี้มาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ในส่วนของคนโสดมิถุนนะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ขอสองใบ Religion Factor แล้วก็ Romantic Feeling นะคะ ความแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อศาสนานะคะ หรือภาษาด้วยก็ตาม มีอิทธิพลของชาวต่างชาติเข้ามาเนาะ หรือคนต่างภาคต่างถิ่นกันก็ได้นะคะ ความเชื่อที่แตกต่างกัน บางอย่างอาจจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาในเรื่องของความรักของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ บางทีคุยกับต่างชาติก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> หรือว่าบางทีเวลามันไม่เท่ากันนะ หรือมีความเชื่อที่แตกต่างกัน บางทีก็เป็นคนไทยเหมือนกันเนาะ แต่แบบเชื่อไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งได้นะ ต่อมานะคะเป็น romantic feeling มีแนวโน้มว่าคนโสดมิถุนเดือนนี้จะมีบรรยากาศของความโรแมนติกเกิดขึ้น ตกหลุมรักใครหรือรู้สึกชอบใครโลกนี้เป็นสีชมพู <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ มาที่ มิถุนคนมีแฟนมีคนคุย ปล่อยให้คนโสดเขาไปเพ้อเนาะ <laughs> อ่ะมีแฟนมีคนคุยเป็นยังไงมิถุนเดือนนี้ ค่อยๆดูกันไปนะคะ ก็ยัง happy happy อยู่อะนะ คุณแบบวางตัวดี คุณวางตัวนิ่ง คุณวางตัวเป็นผู้ใหญ่ คุณให้ค่ากับตัวเองนะคะ คุณไม่ไม่ทำให้ตัวเองแบบเสียหายเนาะ เออ แล้วก็ยังรักอยู่ยังนิ่งอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามคนของคุณน่ะเขาอาจจะ popular เขาอาจจะเป็นที่น่าสนใจ เขาอาจจะโดดเด่น เขาอาจจะอายุน้อยกว่านะคะ เขาอาจจะลันลานะคะ บางทีคบกับเราหรือคุยกับเราอยู่ ก็ทำตัวเป็นเหมือนเป็นโสดอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดมาก คุณคิดมาก คุณกังวลใจเกี่ยวกับเขาเหมือนกันนะ ยิ่งอยู่ห่างไกลกัน คุณยิ่งรู้สึกแบบนั้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้ให้ระวัง ให้ระวังความคิดของเรานะ บางทีเราเหมือนแบบ เอ้ย ยอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะมาระวังที่ห้าเหรียญเนี่ย ห้าเหรียญบางที ทั้งคนโสดและคนไม่โสดเนี่ย คนมีแฟนเนี่ย อาจจะกำลังดูถูกตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะรู้สึกแบบคิดถึงเขาหรือแบบรู้สึกเงาเงาไม่ได้แบบเจอผู้คน เนาะ รู้สึกดูถูกตัวเอง รู้สึกด้อยค่า เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะไปคบกับใครที่เขาโดดเด่นเยอะๆนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้กอดตัวเองแน่นๆ รักตัวเอง เติมความสุขให้ตัวเอง คุณไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยเนาะ ความรักยังคุยกันได้นะ ต่อมานะคะ มาดูไพ่เพิ่มนะ มิถุนคนมีแฟนมีคนคุยนะคะ มีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะ ความรัก มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Love yourself first รักตัวเองก่อนเลยนะคะ Let go of control issue ไม่ต้องไป ควบคุมเรื่องปัญหากะเกณฑ์อะไรใดๆ ไม่ต้องไปบงการแล้วนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ ให้คุณทำมามากพอแล้วคุณทำมาดีพอแล้วนะคะ ปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการเป็นตัวคลี่คลายมันเองนะ คุณทำมาดีที่สุดละนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอยิ่งเราไปควบคุมบงการหรือต้องการให้มันได้ดั่งใจเนี่ย อยากจะแก้ไขอะไรยังไงเนี่ย มันยิ่งสร้างสภาวะความเครียดให้เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย อาจจะยิ่งเป็นปัญหาของการทะเลาะกัน เนาะ เนี่ยอย่าลืมใบนี้นะ Love yourself first นะคะ ห้าเหรียญเนี่ยบอกเลยว่า บางที ความรู้สึกของคุณมันดาว นะคุณอาจจะกำลังดูถูกตัวเอง หรือการรักตัวเองของคุณมันดูน้อยลงนะคะ เลือกเอาสิ่งที่มีความสุขให้กับคุณเลือกมองโลกในแง่บวกอันไหนที่มันลบปล่อยมันไปอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่ามันเยอะนะคะ มองในสิ่งที่สดใสมองอะไรที่มาเติมคุณค่าให้กับตัวเองเหมือน Queen of Pentacles เนี่ย จะดูแลตัวเองจะ spoil ตัวเองเนาะแต่อย่างอย่างที่บอกว่าจะ spoil ตัวเองซื้อของแพงอะไรยังไงให้เรามันระวังนะคะเออมันอาจจะขาดสภาพคล่องได้นะในเดือนนี้นะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นการเติมความรู้หรืออะไรก็ตามทำตัวเองให้ดูดีนะคะแล้วก็รักตัวเองดูแลสุขภาพ สุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพหน้าตรงหน้าตาอะไรใดๆก็ตามนะคุณสำคัญที่สุดนะ สำหรับคนมีแฟนมีคนคุยขอให้อย่านอยเนาะอย่านอยเยอะนะคะ ทุกอย่างมีทางออกนะช่วงนี้คนของเราเขาอาจจะลันลาไปหน่อยนะ แต่ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะใจเย็นๆนะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ คำแนะนำจากนางฟ้านะคะ คุณคบกับคนที่เขา popular มันก็ประมาณนี้นะ <laughs> อ่ะมา มาดูนะคะคำแนะนำจากนางฟ้าให้มิถุนนะคะเดือนมีนาคม ได้เป็นใบนี้ค่ะ มาดูกันนะ หว่านเมล็ดพืชแห่งความหวังเลี้ยงดูพวกเขาและดูพวกเขาเติบโต นะหว่านเมล็ดพืชแห่งความหวัง ก็เหมือน ทำทำทุกวันให้ดีที่สุดเนาะ เกี่ยวไหมก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดเราก็มีความหวังอยู่เสมอว่าทุกอย่างมันจะออกมาดีนะเหมือนกับที่เราทำฉันรอแค่มันผลิดอกออกผลปัญหาบางอย่างไม่ต้องไป control มันแล้วที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วนะคะเหมือนอะไรนะน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเอ๊ะเกี่ยวไหม <laughs> อะไรก็ตามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำการกระทำหลายๆอย่างที่เป็น routine การกระทำอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปกติที่คุณทำเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะการเรียนการงานหรือในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งการรักตัวเองการดูแลตัวเองค่อยๆรดน้ำพรวนดินค่อยๆเพิ่มเติมให้มันเติบโตนะคะแล้วก็ดูวันที่มันผลิดอกออกผลนะคะอืม <laughs> เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะขอให้ราศีมิถุนมีความสุขนะคะระวังเรื่องเดียวนั่นแหละระวังเรื่องการเอฟของซื้อของอะไรที่มันนอก budget ของพวกคุณหรือราคาแพงมากจนเกินไปนะคะที่เหลือไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่มิถุนเก่งอยู่แล้วนะคะไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ